นี่เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
Cosmo Walk นี่ Cosmo Walk
สวัสดีค่ะพี่
นี่
สวัสดีครับผม
วิว
ที่ Cosmo Walk
อยู่ที่ COSMO Walk อยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ
ป้ายใหญ่อยู่โน่นเลย
นี่วันนี้เรามาเดินเล่นกันนะคะ เรามา
วันนี้นี่
วันนี้จะช้อปปิ้งกัน
วันนี้เราใส่รองเท้าอะไรมา นี่
นี
นี่ให้ดูรอง่เท้า
เราจะมาซื้ออะไรอ้อเราเห็น A to Z
นะ
นี่รองเท้า
เราซื้อเราใส่รองเท้านี่มา
ค่ะโอ้ยเราเห็นอเมซอน <laughs> เราจะไปดู
นี่นะ นี่
ไนกี้กันนะคะ
นะดูนี่เย็นหมดแล้วเห็นไหม ซักมั้งหมดเนี่ย
สักวัง
ไนกี้เนี่ยเป็นลูกค้าไนกี้เห็นป่ะ
ไนกี้ทั้งสองคนเลย ดูดิ ฟี่เป็นติ๊กถูก
เออ
นี่
ก็
ซึ่ง
เดี๋ยวตรงนี้มันมี
เลยจะมาซื้อ
outlet ไนกี้อยู่ตรงนู้นนู่นใหญ่เลย มีรองเท้า ทุกรุ่น ที่เป็นไนกี้เลยนะ
ใช่แล้ว
มาจากต่างประเทศนี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อตรงนู้น
เดี๋ยวจะไปดูรองเท้ากันนะคะ
แล้วเขาก็จะลดราคาด้วย
พาทุกคนไปดูรองเท้ากัน
ไม่รู้วันนี้ลด หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าลดหรือเปล่า
ไปดูกันเลย
คือถ้าไม่ลดก็ซื้อราคาเต็มใช่ไหม
ฮะ ถ้าเป็นรถก็ไม่ซื้อ
ฮะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าไม่ลดก็ไม่ซื้อ
เยอะนะมันเยอะ
บ๊อบไปไหมบ๊อบไปไม่ไป
ฮะ เดี๋ยวเราจะว้าไปแซ่บ
เราใช้เดินดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนะคะ
แต่มันลดเยอะนะคราวที่แล้ว สิ้นปีที่แล้วมันลดถึง 50% เลยนะ 80% เลยนะ
ใช่
โอ้เห็นแล้วโอ้โหจาก 2,000 เหลือ 1,000 เดียวนะ
นี่อยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ
3-4 พันเนี่ยเหลือแค่1,000 กว่าบาทเองนะ
โห
โอ้โหแบบ
โอ้โห
ใส่ เดี๋ยวนี้เรามีเงินพันใส่รองเท้าไนกี้ได้แล้วนะ
เฮ้ย นี่เราเดินผ่านอะไรเนี่ย
ดีว่ะ
มิสเตอร์ DIY โอ้โห ไม่
ไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ
มีเงิน1,000 กว่าบาทใส่รองเท้าไนกี้รุ่นดีๆได้แล้วอ่ะ
อืม
นะ แต่ก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ
ใช่ ต้องไปดูกัน
ไปดูว่ามันจะจริงไหม
<laughs> จริงหรือหลอก
เนี่ยจอดรถง่ายแล้วตรงนี้ใครมาเยอะกว่า
โอ้โห นี่ที่จอดรถเหรอเนี่ย
ลานจอดรถ เนี่ยเอาเลทไนกี้อยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห เมืองทองธานีนี่มันช่างใหญ่จริง
แล้วไงเราเดินมาจากคอสโมบาซ่าตรงนู้นเห็นไหมมีโรงหนังด้วยเห็นไหม
แล้ว
อ๋อ ตรงนู้นจะมี SF นี่ไง
คอสโม
แล้วถ้าไปซื้อแล้วอ่ะ
ตรงนี้จะมีโรงหนัง
เราพูดเนี่ย
คุณก็เก็บดิ
เก็บก็เก็บไปใช้
ก็เอากลับเอาเก็บไปใช้
นี่ อันนี้เป็นโรงหนังนะคะ
ไม่เพราะว่า
เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยค่ะ
ผมจะเปลี่ยนมาเป็นแบบ
คอสโม
รองเท้าแบบ
ว้า
เลย
ตกใจเลย
ก็แล้วแต่
แล้วก็เอานี้ก็อันนี้ก็ขี่จักรยานปกติ
เออ
ก็แล้วแต่
อันนั้นก็ตอนไปเที่ยวอะไรก็ใส่
อ๋อจะไปเดินเที่ยวแล้วเหรอ นี่เราพัทยาแล้ว
เห็นป่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไป
ไปไป
เพราะว่า
ไป
ค่ะ ไปกัน
คนอยู่เลย
โอ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีแดงอ่ะ
อ๋อวันนี้ลืมบอกวันนี้วันตรุษจีนนะคะอย่าลืมเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมนะคะสุขสันต์วันตรุษจีนด้วยนะคะทุกค
ก็ ค่ะใช่เราอยากให้ทุกคนรวยๆเฮงๆใช่ไหมมีสุขภาพแข็งแรงในวันตรุษจีนนะคะปราศจากโควิดนะคะเห็นไหมเราต้องใส่แมสนะคะเดินเที่ยว
น ใช่นะคะ
เป็นยุคที่ต้องใส่แมสกันนะคะ นี่เราก็จะเดินลงบันไดเลื่อนนะคะไม่ใช่เดินลงนะลงบันไดเลื่อน
เดินลงบันไดเลื่อนเดี๋ยวเราเดินลงให้ดู
<laughs> ลงบันไดเลื่อนเลยจะต้องเดินลงอีกเหรอ นี่เห็นแล้ว
ไนกี้นี่มันมีเสื้อด้วยนะคะ
ค่ะมีเสื้อใช่
แต่วันนี้เรามาซื้อรองเท้า นี่เราเจอแล้ว
มีชุดออกกำลังกายชุดกีฬาแล้วก็เดินเนี่ยมีเห็นสัญลักษณ์แล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ใช่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเขาบอกว่าเฮงเฮงฉลองตรุษจีนค่ะ เจอแล้วนะคะเจอร้านแล้ว
ให้ทางออก
เอ้า ทางออก
บอกห้ามซื้อเกิน10
ไม่สัญญา
ชิ้นนะจะบอกให้เพราะว่ามันถูก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เบอร์ละ
<laughs> นี่ไงไหม
อ้าวแล้วอันนี้เข้าไปได้เปล่า ยังไม่เปิดเหรอเอาเปิดแล้วนี่
นี่แหละไนกี้
อ้าวเจอแล้วสัญลักษณ์ไนกี้นี่เองนี่ไง
เขาบอกว่าห้ามเข้าไปเกินเท่าไหร่
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เกินกี่คนนะไม่รู้อ่ะ เปิดบริการ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
10 โมงถึง 21ไปแล้วนะ
เขาบอกว่า เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเวลาได้ตามสถานการณ์ซื้อสินค้าได้ไม่เกิน10 ชิ้นเลยเหรอ โอ้โหเราจะซื้อกันเยอะขนาดนั้นเลย สแกนไทยชนะยัง สแกนไทยชนะด้วย
แกแล้วแกแล้ว
36.0 นะคะ
นะ
แม่ thank you คนเดียวก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วพ่อลงให้แล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ
เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตน้องเขาถ่าย ที่เราซื้อ
ค่ะเพราะว่าเราจะลองแล้วเราก็จะถ่ายที่เราซื้อเนาะ
เนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็แบบอันนี้ดิ
แล้วนี่อะไรอ่ะเอาเจลล้างมืออุ้ยไฮเทค
ข้างล่างไปตรงนี้ไปตรงกลางไปตรงกลาง
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตรงกลาง
ตรงไหนอ่ะโอ้ยไฮเทคอ่ะ
แล้วเรามองข้างล่าง
ว้าวเอาไปดูรองเท้าไปดูรองเท้า
อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
นี่เจลเมื่อกี้ไฮเทคไหม อ่ะไปดูรองเท้าอะไรก่อน
ไซส์หนูจะมีไหม
ไปดูผู้ชายก่อนไหม
ฮะ
ดูผู้ชายก่อนก็ได้
อ่ะไปดูผู้ชายก่อน
แต่ว่ามันมีไซส์ผู้หญิงด้วย ก็คือเขาจะแยกเป็นชายหญิงเลย
นี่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 ดูราคาก่อนโอ้โหถูกมาก
นี่มันลดตั้ง 4 เนี่ยนะ
โอ้
40% เนี่ย
โหลดเยอะมากอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เป็นไง 1,900 เอง
เฮ้ยสวยอ่ะ
9
นี่ลด 30% เนี่ย
นี่จากราคาเท่าไหร่ราคาจริง3,000นะ
เฮ้ย
ใช่
มันลดขนาดนี้เลยเหรอ
2,300
เออมันลดเยอะมาก
เฮ้ย
เนี่ยราคาจริง 4,600 นะครับ
ไปดูของพี่ก่อนก็ได้
เออ เฮ้ยสีสวยอ่ะนี่คราวนี้เราต้องเอาสีจับจ้าบอีกนะเพราะว่าเราใส่สี
กัส 1,300 ไนกี้ครับ 1,300 ได้ไนกี้แล้ว
เป็นไนกี้
เฮ้ยพ่อชอบอ่ะรุ่นเนี้ย
โอ้โห ถูกมาก อ่ะพี่วิวดูรองเท้ารุ่นไหนดี
ดูของ พี่วิวก่อนเดี๋ยวหนูค่อยไปดูของหนู
ก็แล้วแต่มันเยอะอ่ะพี่วิวเลือกดี นี่แบบนี้ก็สวย
เฮ้ยมันมีเพลงนะเราต้องใส่เพลงทับไปด้วยนะ
ฮะอ๋อใช่มันมีเพลง <laughs> โอ้ยกัดนี่5,000เหลือสามโอ้ยลดเหลือ3,490 โอ้โห
จาก 5,000 กลายเป็น 3,000 อันนี้แบบนั้น
นี่ไงอันนี้ก็สวยนี่
อ๋อเขามีอันนี้บอกอยู่ว่าเขาจะเอายังไงอันนี้แบบที่
ทำไมอ่ะ
แบบเซ
อ๋ออ่ะพี่วิวเลือกพี่วิวเลือก เฮ้ยมีแบบหนังด้วยอ่ะดูดิ สวยจัง สวยอะกัส นี่แบบนั้นอ่ะ7,000ไปดูดิ นี่คู่นี้ สวยปะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะข้างล่างเป็นอะไรอ่ะเป็นแอร์เหรอ
แล้วเหลือ 4,000
โอ้ดูดิ สวยอ่ะ โอ้ยลดเยอะอ่ะลดต้อง40%เลย
ทำไมลดเยอะจัง
โอ้โหลดเยอะมากเขาบอกเยอะไหมคะ
ยิ่งอันไหนที่ราคาถูกกว่า 7,000 มันยิ่งลดลงไปอีกอะ
ถูกใช่เพราะว่า7,000 นี่คือหมายถึงว่าราคาสูงของเขาใช่ป่ะเออแล้วมันก็ลดไป40%เลย
แบบประมาณ 3,000 อะก็ประมาณ 1,000อะ
โอ้พี่วิวเลือกไม่ถูกค่อยๆเลือกสิ เลือกค่อยๆดูทีละเขาเรียกว่าทีละตู้เอ้ยทีละตู้อะทีละ shelf
มันเยอะนะ
มันเยอะต้องค่อยๆดูทีละ shelf เออดูไปทีละ shelf ดูไปทีละ shelf ไอ้อันนี้รุ่นเดียวกับแม่โฟกัส นี่อันนี้รุ่นเดียวกับแม่แต่คนละสีเนี่ยเห็นปะตัวนี้ดิ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ผู้ชายหมดเลย
ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็นโซนผู้ชาย
เนี่ย
รองเท้ามันจะเป็นคู่ใหญ่
2,700 เหลือ1,500
โห
ซื้อได้สบายเลย
โอ้โหเอาสองคู่เลยไหมนานพูดเล่นพูดเล่นเราใช้เงินให้คุ้มค่า
อันนี้ใช่เราต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่น
คือหมายถึงว่าเราก็ต้องเอาเงินแบ่งไปซื้ออย่างอื่นด้วยแล้วก็เป็นเงินเก็บแต่ก่อนที่เราจะมาซื้อของเราจะเอาทำไมก่อนเก็บเงินก่อนใช่ปะ
เราต้อง
เราแบ่งมาแล้ว
วางแผนหมดนี่แล้วก็เรามีคู่เก่าอยู่แล้วยังใช้ได้
เออ ใช่ยังใช้ได้
ยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
ใช่เพียงแต่ว่าเราก็จะมาซื้อ ที่จะเอาไปใช้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็เดินเที่ยวด้วยแบ่งกันอะไรอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ย จริงๆแล้วเนาะ เนี่ยโอเคเลย รถเยอะมากนะคะ